สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับผมก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็นบอนสีโบราณตัวหนึ่งที่น่าสะสมนั่นก็คือบอนสีหางหงส์โบราณนะครับผมทุกท่านลักษณะเด่นของเพิ่นนั่นจะมีใบที่เรียวยาวนะครับผม บอนตัวนี้จะมีความคลาสสิกสวยๆคล้ายๆบอนสีฮกหลงนะครับผมทุกท่านใต้กัดสีนะครับผมทุกท่านเพิ่นจะมีลักษณะเหมือนฮกหลงเพียงแต่ว่าใบเขาจะเรียวยาวนะครับผม สะโพกตรงนี้นะครับผมจะบีบเข้านะครับผมทุกท่านเป็นลักษณะของหาง เป็นลักษณะคล้ายๆขนของนกหรือว่าหางของนกนั่นเองนะครับผมทุกท่าน มีความผิวมีความยาวนะครับ ลักษณะบางใบคล้ายๆฮกหลงนะครับเพียงแต่ว่าเขากัดสีไม่หมดนะครับผมทุกท่านจะมีการหุบของสะโพกเข้าอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ใบนี้ออกแนวกายนะครับกัดสีครึ่งนึงนะครับผมทุกท่านเป็นลักษณะของ การกลายพันธุ์ของ เขานะครับผมแล้วนี่ครับผมการกัดสีของเพิ่นนะครับมีความสวยงามเป็นพิเศษเลยนะครับผมทุกท่านลักษณะของเขานะครับผมคล้ายๆบอนใบไผ่นะครับผมเพราะว่าเป็นใบเรียวยาวออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าที่เพิ่นฝากไว้นะครับผมทุกท่านเพิ่นโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยมารีวิวให้เบิ่งก่อนที่จะจัดส่งนะครับผมทุกท่านมีใบที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับใบของเพิ่นนะครับ คือตอนเพิ่นกัดสียังบ่ทันได้หมดนะครับผมทุกท่านเพิ่นจะกัดเริ่มจากขอบขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นเอกลักษณ์ที่สวยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ บอนตัวนี้นะครับผมเนาะถ้ามีอยู่ต้นเดียวนะครับจะบ่ค่อยโดดเด่นปานใดนะครับเนื่องจากใบเพิ่นค่อนข้างที่จะยาวและก็เรียวบ่ใหญ่นะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นเลี้ยงแบบฟอร์มกอแบบนี้จะมีความสวยงามเป็นพิเศษนะครับผม บอนสีหางหงส์โบราณนั้นใบเพิ่นจะมีความแข็งนะครับเวลา เวลายังไม่กัดสีก็จะเป็นแบบเรียวๆออกมาตั้งแต่ยังน้อยๆเลยนะครับผม ลักษณะก้านของเพิ่นนะครับผมเนาะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมทุกท่าน ต้นช่วงอ่อนๆก็จะเป็นเขียวๆเข้มๆนะครับผมเป็นจะเป็นช่อใบขึ้นไปแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นบอนโบราณที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมทุกท่าน อันนี้คือบอนสีฮกหลงนะครับผมทุกท่านบอนสีฮกหลงนั้นบางครั้งนะครับใบเพิ่นก็จะยาวคือกันนะครับเพียงแต่สะโพกเพิ่น เอ่อจะยังกว้างอยู่นะครับผมทุกท่านนี่ตัวนี้นะครับเขาจะคล้ายๆบอนสีเกอจันก็เหมือนนะครับเพียงแต่ว่าแต่ว่าบอนสีเกอจันนั้นเพิ่นจะมีสะโพกที่กว้างกว่านะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นบอนสีฮกหลงนะครับ อันนี้ใบลักษณะคล้ายๆบอนสีเกอจันก็เลยเอามาเปรียบเทียบเบิ่งซึ่งบอนสีเกอจันนั้นผมบ่มีเด้อครับผมทุกท่านก็เลยบ่ได้มีมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่ นักสะสมชอบนิยมเอาไปเลี้ยงนะครับเพราะว่า ใบเพิ่นแข็งแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากกว่าบอนสีฮกหลงนะครับเอาไปตั้งประดับไปคู่กันไป สะสมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เอามารีวิวให้ดูเผื่อใครที่เป็นมือใหม่อยากชมถึงลักษณะของบอนตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ